Welcome back to the channel MotorAura ถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อ SUV หรูในปี 2026 เป็นไปได้ว่าคุณอาจกำลังมองผิดทางอยู่ เพราะสิ่งที่เข้ามาในตลาดแบบเงียบๆตอนนี้ ไม่ได้เป็นแค่ SUV อีกหนึ่งรุ่น แต่คือคำถามสำคัญที่ผู้ซื้อรถหรูทุกคนควรถามตัวเอง ความหรูคือแค่ความแพงหรือคือความรู้สึกที่ดีขึ้นในทุกๆวัน และ Honda Legend 2026 ก็คือคำตอบของคำถามนั้น นั่นคือเหตุผลที่มันเปลี่ยนทุกอย่างไป ในปัจจุบัน SUV หรูมักถูกนิยามด้วยดีไซน์ที่ดุดันหนักแน่น เกินจำเป็นและแรงกดดัน จากชื่อแบรนด์แต่ Honda Legend ยืนอยู่นอกฝูงชนนี้อย่างชัดเจนดีไซน์ของมันไม่ฉูดฉาดแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้รับความเคารพท่าทางของรถดูสุขุมเส้นสายสะอาดตาและภาพรวมให้ความรู้สึกเหมือนรถคันนี้ไม่พยายามจะอวดใคร และบางทีนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันดูน่าประทับใจยิ่งขึ้น ทันทีที่คุณก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารโลกภายนอกเหมือนจะช้าลงเสียงรบกวนน้อย ลงความเครียดลดลง และความสบายเพิ่มขึ้น Honda ไม่ได้จำกัดคำว่าหรูไว้แค่วัสดุแต่สร้างมันให้เป็นประสบการณ์ เบาะนั่งไม่เพียงแต่นุ่มแต่ยังรองรับสรีระได้ดีแม้เดินทางไกล ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้อย่างประณีตจนเสียงจราจรแตรรถ และความวุ่นวายถูกทิ้งไว้ข้างนอก แนวคิดของแดชบอร์ดและเทคโนโลยีก็แตกต่างออกไปในขณะที่แบรนด์หรูหลายเจ้าอัดหน้าจอเต็มห้องโดยสาร Honda Legend เลือก ความชัดเจน หน้าจอคมชัดแต่ไม่ล้นเกินปุ่มควบคุมใช้งานง่าย และเข้ามือเทคโนโลยีที่นี่ไม่ได้มีไว้เพื่อดึงความสนใจแต่มีไว้เพื่อทำให้ทุกการขับขี่ราบรื่นนี่คือความหรูที่ไม่ได้อวดสายตาแต่สัมผัสได้จริง ประสบการณ์เบาะหลังยกระดับ SUV คันนี้ไปอีกขั้นพื้นที่วางขากว้างท่านั่งสบาย และคุณภาพการขับขี่นุ่มนวลจนถนนขรุขระแทบไม่ถูกรับรู้รถคันนี้ไม่ได้เหมาะแค่คนขับแต่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากนั่งพักผ่อนด้านหลังไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกับครอบครัวหรือทริปธุรกิจ Honda Legend ก็รับทุกบทบาทได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้านสมรรถนะ Honda Legend ไม่สร้างเสียงดังด้วยตัวเลขแต่แสดงให้เห็นถึงความสมดุล การเร่งความเร็วลื่นไหลการส่งกำลังนุ่มนวลและการขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงเสมอในเมืองให้ความผ่อนคลายบนทางหลวง ให้ความมั่นใจพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างถูกปรับจูนให้ได้ทั้งความสบายและการควบคุมรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อขับแบบดุดันแต่เพื่อการขับขี่ที่สุขุมมีคลาสและมั่นใจ ความปลอดภัยไม่ได้เป็นแค่ฟีเจอร์เสริมแต่ทำงานเหมือนผู้ช่วยเงียบๆระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงทำงานราวกับรถเข้าใจคุณไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินหรือช่วยประคองเลนทุกอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีความตื่นตระหนกสิ่งนี้ทำให้ Honda Legend ไม่ใช่แค่หรูแต่ยังน่าเชื่อถืออีกด้วย และประเด็นที่สำคัญที่สุดทำไมการจะซื้อ SUV หรูในปี 2026 โดยมองข้าม Honda Legend ถึงเป็นเรื่องยาก เพราะรถคันนี้บังคับให้คุณต้องคิดใหม่ เมื่อพิจารณาถึงความทนทานความสบายเทคโนโลยี และความคุ้มค่าในการครอบครองระยะยาว SUV หรูแบบดั้งเดิมหลายรุ่นจะดูเหมือน ชื่อแบรนด์หนักแต่คุณค่าเบา ชื่อ Honda ที่นี่ไม่ใช่แค่โลโก้แต่คือคำสัญญา Legend ถูกสร้างมาสำหรับผู้ซื้อที่ให้คุณค่ากับเนื้อหามากกว่าเสียงดังรถคันนี้เข้ามาอย่างเงียบๆท้าทายความคาดหวัง และค่อยๆ สร้างพื้นที่ของตัวเองในตลาด SUV หรูที่แออัดของปี 2026 Honda Legend โดดเด่น ราวกับการปฏิวัติอย่างสงบ ถ้าคุณต้องการ SUV หรูที่ไม่ใช่แค่สร้างความประทับใจวันนี้ แต่ยิ่งใช้ไปยิ่งรู้สึกดีขึ้นทุกปีการตัดสินใจ โดยไม่พิจารณา Honda Legend อาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่รถคันนี้ไม่ตะโกนไม่อวดแต่จะค่อยๆทำให้คุณเชื่อมั่นในทุกการขับขี่ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไม Honda Legend ปี 2026 กำลังเปลี่ยนความหมายของคำว่า SUV หรูอย่างแท้จริง